สวัสดีครับแฟน The Lord of the Rings Online คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ NPC ชื่อว่า Curator นะมันกลับมาแล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะมาไวไปไวมากเลย มันจะมีระยะเวลาของมันอยู่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วก็จะหายไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีแจ้งอีกรอบนึงก็มาใหม่เงี้ย แล้วก็ต้องติดตามตัวนี้นะ มันจะมีไอเทมแบบ พวกเนี้ย ม้าก็มีแพะ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ 2,200 นะเรากะแรกตัวนี้ Hobby Horse เนี่ย ตัวม้าแบบของเล่นชอบ มาดินี่เหลือ 1,200 แล้ว 1,200 Hobby Horse มา Hobby อ๋อเดี๋ยวเด้งเข้ากระเป๋า ใช้ก่อน ปึ๊บ Hobby Horse มาแล้ว ตั้งไว้ Hobby Horse เรียกเลยเรียกเลย เป็นนี่ มันเจ๋ง นี่แหละที่ต้องการนะฮอบบิทต้องใช้ไม้อย่างนี้เท่ <laughs> นี่แหละ เอาไปวิ่งเล่น สายเด็กเด็กซนเนี่ย เหลือ 1,200 นะ 1,200 แลกเลยดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไรให้แลกแล้วแหละ จริงๆอยากได้พวกสัตว์ขี่เพิ่ม มีแพะหน้าแรกนะ แต่ว่าแพะมัน 2,500 ไป สัตว์ขี่ที่เป็นแพะ อะไรวะ แล้วแพะออกมาแล้วเหรอ สัตว์ขี่ที่เป็นแพะ แพะหายอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไงแพะ 5,000 บาท ไม่ไหว ทรัพยากรไม่พอฮะ เหลือพันไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันไม่เท่เท่าไหร่ ฟาวทาแลน เท่ป่าวะ ฟาวทาแลนนะ ถูกไหม FAL นี่ไง ฟาวทาแลน ฟาวทาแลนไม่เท่เท่าไหร่ เป็นของเทเลเกียมั้งตัวเนี้ย Epic Battle เทเลเกียนี่ไงใช่ละ มันเป็นม้าของคนขี่คนขี่ชื่อว่าฟาทาแลนเป็นลูกของเจ้าเมือง เจ้าเมืองชื่อเซอร์กอน หมดแล้วแหละมีแค่นี้ที่น่าสนใจที่สุดก็คือตัวนี้ Hobby Horse แล้วก็แพะนะใครอยากจะตัวนี้ก็ดีVisitor Visiting Bank Vis อะไรวะ มันมี2ตัว อันนี้เป็น Barber อันนี้ช่างตัดผม แล้วก็มีแบงค์ตัวหนึ่งว่ะ นี่ Visiting Bank โหนี่ 7,500 เนี่ยแพง เนี่ย เอาไปตั้งที่บ้านก็เท่ดีนะเป็น NPC เก็บของ โอเคครับคลิปนี้ก็อันนี้แหละ สั้นๆ มี 1,200 อันแรกเลยไม่ได้นะจน ไม่ได้เลยแม่งอันละ 1,500 ขึ้นไป ไอ้หมวกอันเนี้ย ไอ้หมวก ไม่เท่นะ เนี่ยดีกว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้แลก คลิปหน้าแล้วกัน ไว้แลกอีเวนต์หน้าแล้ว ใครจะแลกก็มาแลกนะอันนี้ รู้สึกมันจะหมดเดือนมีนาวันที่10มั้ง นะตัวนี้นะตัวนี้ Curator ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยมาไวไปไวนะ Curator